นิมโรดนั้นเป็นผู้สร้างเมืองชินาต่อมานะครับมีการสร้างสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าหอบาเบลพี่น้องเห็นภาพข้างหลังนิมโรดไหมฮะ หอสูงๆเนี่ยเขาเรียกว่าซิกุรัต ซิกุรัตเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยอาจจะจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้สูงอะไรขนาดนี้นะครับรูปยอดนิยมของหอบาเบลถูกสร้างขึ้นมาถูกวาดถูกถ่ายทอดลงมาเนี่ยในช่วงเวลายุคเรเนซองส์ยุคที่คนกำลังกลับไปหาวิทยาการแล้วก็ อ๋อเฮ้ยตื่นรู้ว่ามีทวีปอเมริกาตื่นรู้ว่าเฮ้ยไม่ต้องอยู่ภายใต้พระเจ้าก็ได้นี่อะไรเงี้ยนี่คือยุคเรเนซองส์ นะครับเพราะฉะนั้นศิลปินก็ถ่ายทอดรูปมาประมาณนี้ข้างหลังนี้การสร้างของนิมโรดเนี่ยเมืองนี้ตั้งใจที่จะทำให้เป็นศูนย์กลางของโลกโดยที่คนจะไม่สเปะสปะไปไหนจะรวมความยิ่งใหญ่อยู่ตรงเนี้ย ที่เนี้ยที่เดียว นะครับและสุดท้ายแล้วนะหอบาเบลก็เกิดขึ้นเนื่องด้วยความต้องการที่จะยิ่งใหญ่ในปัตตภีของนิมโรด ผมได้คุยกับอาจารย์สมหมายนะครับท่านอาจารย์สมหมายอาจารย์พ่อบอกว่า มีหนังที่เคยเกี่ยวข้องกับนิมโรดเนี่ย ในสมัยโบราณนะครับ ก็เป็นมีฉากฉากหนึ่งที่นิมโรดนั้นยิงธนูขึ้นฟ้าเหมือนเป็นเป็นภาพของการท้าทายพระเจ้าเป็นภาพของการที่เขาอยากจะต่อสู้อยากจะปลดแอกจากการอยู่ภายใต้พระเจ้า นะครับนิมโรดเป็น hunter และสิ่งที่เขาทำจริงๆในในช่วงเวลาของเขาที่ถูกเล่าขานกันมาเนี่ย เขายิงธนูขึ้นฟ้าหมายจะสอยพระเจ้าลงมานี่คือภาพของการกบฏแท้ๆเราเห็นถึงความเหิมเกริมของนิมโรดมากๆนะครับ นิมโรดเป็นผู้ที่ท้าทายความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าสุดท้ายแล้วธนูก็ตกลงมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพระเจ้าไม่มีใครสามารถโค่นพระเจ้าได้ความยากลำบากของการใช้ชีวิต เมื่อเขา แปลผันตัวเองมาเป็นผู้นำของกลุ่มชน เชื้อสายของฮามเนี่ยทุกคนก็ล้วนแล้วแต่ตามนิมโรดแล้วเขาก็เป็นคนที่ pro-war นะครับชอบสงครามมาก นะครับโอเคนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในในใน ในโบราณกาลมาจริงๆสำหรับชีวิตของนิมโรดโอเคนะฮะมีชุดขนแกะของอดัมด้วยครับสิ่งนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังซึ่งมันถูกบันทึกไว้อยู่ในใน สิ่งที่เราเรียกว่าหนังสือของยาชานะครับเซเฟฮายาชาได้ถูก บันทึกไว้นะครับอย่าลืมว่าในพระธรรม โจชัว บทที่สิบข้อสิบสามได้บอกว่าเหตุการณ์ที่พระเจ้าสต็อป <laughs> หยุดดวงอาทิตย์เอาไว้เนี่ย ถูกกล่าวไว้ในหนังสือของยาชาด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์เนี่ยได้อ้างถึงหนังสือของยาชา เราก็สามารถรู้ได้เลยว่าอ๋อหนังสือของยาชาเนี่ยอาจจะมีประโยชน์ในเชิงประวัติศาสตร์ก็เป็นไปได้นะครับ ชุดขนแกะของอดัมเนี่ยเกิดขึ้น ตอนที่อาดัมล้มลงในบาปและอยู่ในสวนเอเดนพระเจ้าตัดสินใจที่จะให้เขาเนี่ยออกจากสวนเอเดนเพื่อจะอยู่ห่างจากต้นไม้แห่งชีวิตจำได้ไหมครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพระเจ้าฆ่าแกะและสวมเสื้อหนังแกะนั้นให้กับอาดัมเอวาแกะถูกฆ่าเพื่อจะปกปิดความเปลือยเปล่าของอาดัมและเอวาก็เป็นที่มาของชุดขนแกะของอาดัมที่พระเจ้าให้เขาชุดขนแกะนี้ถูกส่งต่อมา เรื่อยๆนะครับ ส่งต่อมาตึ๊ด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 จนถึงเอโนกเอโนกให้เมทูเสลาเมทูเสลา ให้ลาเมกลาเมกให้โนอาโนอาเอาขึ้นเรือด้วยอย่าลืมว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราคุยด้วยกันแล้วว่าโนอาเนี่ยได้เอาขึ้นเรือด้วย นะครับหนึ่งในนั้นก็คือหนังสือม้วนโบราณที่บรรพบุรุษของโนอาเนี่ยได้เขียน นะครับก็ ทำให้เราได้ค้นพบว่ามีเรื่องราวในอดีตจริงๆที่ที่แบบว่าโนอาเป็นคนเล่าเองแล้วก็บรรพบุรุษก่อนโนอา ก็มีคนเล่านะครับ หนังสือหลายเล่มก็ถูกส่งต่อมาด้วยและหนึ่งในนั้นก็คือ ชุดขนแกะของอดัม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ากระดูกของอาดัมนั้นเขาคนยิวหลายกลุ่มเนี่ยเชื่อว่าโนอาเนี่ยได้เอากระดูกของอาดัมขึ้นเรือด้วยนะครับก็แน่นอนว่าต้องมีชุดขนแกะขึ้นเรือด้วยเช่นเดียวกัน นะครับชุดขนแกะนี้ฮามได้เป็นคนขโมยไปลับๆฮามก็ส่งต่อให้คูชลูกที่ฮามรักมาก และคูชก็ส่งต่อให้นิมโรดและนิมโรดก็ได้สวมเมื่อนิมโรดได้สวมเสื้อของอดัมที่เป็นชุดขนแกะนี่คือสิ่งที่คนยิวเขาเล่ามานะครับเขาบอกว่านิมโรดเนี่ยก็เริ่มมีพลัง ที่เหนือธรรมชาติมีความเป็นนักรบมีความเป็นผู้กล้าขึ้นมา หลังจากนั้นนิมโรดก็เริ่มที่จะเป็นปฏิปักษ์กับเชื้อสายของเชมมาเรื่อยๆนะครับวันนี้พี่น้องคิดด้วยกันกับผมว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่า ชุดขนแกะนี้ให้ฤทธิ์ให้ฤทธิ์เดชอำนาจให้ความใหญ่โตให้ความ ทรงพลังกับนิมโรดจริงๆ โอเค นิมโรดนั้นได้สร้างเมืองบาบิโลนนะครับบาเบลนั่นเองนะ จากวลีนั้นมีคนซูเมเรียนนะครับเป็นเอ่อเป็นเชื้อสายของนิมโรดนี่แหละฮะ นะครับคนซูเมเรียนก็มีคำหนึ่งที่พูดกันติดปากเลยก็คือบาบิลิมนะครับบาบิลิมก็คือประตูแห่งเทพเจ้าหรือมาจากคำว่าบาบิโลนหรือบาเบลนั่นเองโอเคนะเขาเชื่อว่าการสร้างซิกุรัตหรือสร้างตึกสูงขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยนะ เป็นการเปิดประตูเขาตั้งใจที่จะเปิดประตูให้เหล่าเทพเจ้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะเปิดประตู ดูซิว่าเปิดได้ไหมนะครับมันมีความตั้งใจแบบเนี้ยแล้วความ ความน่าตลกขบขันก็คือว่า คนรุ่นเราเนี่ย ถ้าเราศึกษาเรื่องวิทยาศาสตร์เราเคยค้นพบว่ามีพื้นที่ ในแถบทวีปยุโรปที่เขามี โครงการใหญ่มากที่ทดลองเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องของอนุภาคที่เรียกว่า God Particle นะครับ องค์กรนี้ชื่อว่า เซิร์น นะครับเขาพยายามที่จะเปิดประตูใช่หรือไม่ให้เรียกเทพเจ้าหรือเรียกสิ่งต่างๆที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของมิติมิติเร้นลับเนี่ยตั้งแต่ที่จะเปิดให้มันออกมาใช่หรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นเป็นภาพเดียวกันเลยการสร้างหอบาเบลเพื่อเปิดประตูนะครับบาบิลิมหรือบับเอล เนี่ยประตูของเหล่าทวยเทพเนี่ยอยากจะเปิดออกสิ่งที่เราได้พูดคุยกันในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ต้นไม้แห่งชีวิตกับต้นไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่วนี่ผลต่างกันมากต้นไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่วเนี่ยมาจากปัญญาของมนุษย์ นะครับปัญญาของมนุษย์พยายามจะสร้างสิ่งต่างๆสุดท้ายแล้วปัญญาของมนุษย์นี่แหละที่ทำลายมนุษย์เองนี่คือ ความเติบโตสูงสุดของผลจากต้นไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่วนะครับและแน่นอน สิ่งนี้ บับ บิลิมหรือบาเบลเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ ความพยายามของมนุษย์เหมือนกันที่จะกลับไปสู่ความเป็นพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง นะครับโอเคชัดเจนไหมฮะนี่ พยายามจะเปิดประตูมิติอ่ะพูดง่ายๆนะครับซ่าจริงๆและพวกเขาก็พูดกันว่ามาเถิด เราจงทำอิฐนะครับและเผาให้สุกแข็ง เขาจึงใช้อิฐต่างหินนะครับหมายถึงว่าอิฐผสมกับหินเนี่ยแล้วก็ใช้ยางมะตอยต่างปูน พวกเขาจึงว่ามาเถิดให้เราสร้างเมืองขึ้นสำหรับเราและสร้าง หอให้ยอดเทียมฟ้าให้เราทำชื่อเสียงไว้ เพื่อเราจะไม่ถูกทำให้กระจัดกระจายไปทั่วแผ่นดินโลกเห็นไหมครับว่า นี่คือความตั้งใจที่จะสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ใหญ่มากอย่าลืมครับระบบของ นิมโรดหรือระบบของหอบาเบลเนี่ยเป็นระบบที่หนึ่งมีการก่อสร้างเห็นไหมครับอ่าโอเคอ่าสร้างให้หอเทียมฟ้าเนี่ยเพื่ออะไรครับเพื่อบูชา บางสิ่งบางอย่างที่เหนือกว่านั้นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการเมืองการปกครองเรื่องของศาสนา เรื่องของวิทยาการการก่อสร้างนะครับอย่าลืมว่าถมการบทที่สิบเอ็ดข้อสามตรงนี้การใช้อิฐตรงนี้เป็นวิทยาการที่ล้ำหน้าเข้ามาอีกขั้นหนึ่งเพราะว่ามนุษย์ไม่เคยคิดอะไรแบบนี้ได้นะครับปรากฏว่าเขาตั้งใจที่จะไม่กระจายไปไหนแต่พระเจ้าบอกว่าให้ไปอยู่ในที่ต่างๆทั่วโลก นะครับซึ่งขัดน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างมากและเขามีความตั้งใจมากกว่านั้นคือจะครองโลกจากชินา ในขณะที่พระเจ้านั้นมีน้ำพระทัยมากกว่านี้ คือว่าอะไรไหมครับคือว่าพระเจ้าต้องการที่จะสร้างเมืองของพระองค์ไม่ใช่ชินาใหญ่สุดแต่เยรูซาเล็มใหญ่สุดปฐมกาลบทที่สิบเอ็ดข้อห้าบอกว่าพระเยโฮวาเสด็จลงมาทอดพระเนตรเมืองและหอนั้นซึ่งบุตรทั้งหลายของมนุษย์ได้สร้างได้ก่อสร้างขึ้น โอเคนะคือพระเจ้าลงมา ดูว่ามนุษย์ก็ทำอะไรกันนะครับ และบุตรทั้งหลายได้ก่อสร้างขึ้นแล้วพระเจ้าตรัสว่านะครับดูเถิดคนเหล่านี้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและพวกเขา ทั้งปวงมีภาษาเดียว พวกเขาเริ่มทำเช่นนี้แล้ว ประเดี๋ยวก็จะไม่มีอะไรหยุดยั้งพวกเขาได้ในสิ่งที่พวกเขาคิดจะทำ ในในวันเหล่านั้นเนี่ยความตั้งใจของเขาตั้งใจที่จะครองโลกตั้งใจที่จะสร้างอิทธิพลตั้งใจที่จะเปิดประตูมิติตั้งใจที่จะ อนุญาตให้ บางสิ่งบางอย่างในมิติฝ่ายวิญญาณออกมาเพื่อที่จะให้วิญญาณกบฏเนี่ยเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง นะครับสิ่งที่เขาตั้งใจทำเนี่ยมันไม่ได้ต่างอะไรกับยุคปัจจุบันเลยฮะในยุคของเราเนี่ยยุคของเราพยายามจะทำหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกันเช่น สร้างเทคโนโลยี สร้างวิทยาการต่างๆลดความแตกต่างทางด้านภาษาการรู้จักภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่สำคัญถูกไหมครับ แล้วก็พยายามจะยุบรวมให้เป็นภาษาเดียวทุกคนเนี่ยพูดและเข้าใจกันเป็นภาษาเดียวและถ้ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเหมือนในสมัยปฐมกาลบทที่สิบเอ็ดนิมโรดจำได้ไหมครับนิมโรดเป็นผู้ครองใหญ่สุด ถ้าในยุคของเราล่ะมีบางคนมาสวมบทนิมโรด จะเกิดอะไรขึ้นครับ นี่คือสิ่งที่อันตรายอย่างมากและพระเจ้ามองเห็นว่าถ้าเขาตั้งใจที่จะทำสิ่งใดพระองค์เห็นอนาคตแล้วว่าถ้าพระองค์ไม่ทำบางสิ่งบางอย่างกับหอบาเบล กับอาณาจักรชินา ในที่สุดแล้วเขาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเขามีผู้นำคนเดียวเขาลุยได้ทุกอย่างเขาไม่มีอุปสรรคทางด้านภาษาสิ่งที่พระเจ้าไม่อนุญาตในที่สุดเขาจะทำอ่ะเหมือนกันนะครับ โอเคผมมองอย่างนี้ลึกไปอีกว่าถ้ามันเชื้อถ้าแบบว่าระบบของนิมโรดเนี่ยเชื้อเชิญพวกวิญญาณชั่วพวกนี้เข้ามาได้การเกิดการดลใจบางสิ่งบางอย่างเทคโนโลยีบางสิ่งบางอย่างก็ถูกปลดปล่อยมาการสร้างอาวุธก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งในขณะที่มันเคยหายสาบสูญไปแล้วในในช่วงเวลาที่พระเจ้าล้างโลกด้วยน้ำจำได้ไหมครับแล้วมันก็มีโอกาสกลับมาและนิมโรดก็เอามันกลับมาจริงๆครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าจะต้องเข้ามาแทรกแซงถ้าพระเจ้าไม่เข้ามาแทรกแซงมนุษยชาติจะพังพินาศเพราะว่าในที่สุดจะเกิดสิ่งชั่วร้ายเกิดขึ้นตามมาในภายหลังนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อพระเจ้าลงมาแล้วเห็นสิ่งนี้พระองค์บอกว่าต้องหยุดยั้งต้องทำอะไรบางอย่างนะครับมาเถอะให้พวกเราลงไปและทำให้ภาษาของเขาวุ่นวายที่นั่น ประโยคนี้ใครพูดครับ ให้เราลงไป let us ให้เรา ผมเห็นประโยคนี้นึกถึงปฐมกาลบทที่หนึ่ง ให้เราสร้างมนุษย์ตามแบบ ของเราตามแบบพระฉายของพระเจ้า เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือประโยคที่พระเจ้าคุยกันพระเจ้าบอกว่าให้เราลงไปนะครับชัดเจนไหมฮะว่าพระเจ้าจะลงไปนะมีเรื่องของภาษาเข้ามาด้วยนะครับมีความวุ่นวายนะพระองค์จะทำให้ภาษาของเขาวุ่นวายที่นั่นเพื่อไม่ให้เขาพูดกันเข้าใจได้อีก ดังนั้นพระเยโฮวาจึงทรงทำให้พวกเขากระจัดกระจายจากที่นั่นไปทั่วแผ่นดิน ทั่วพื้นแผ่นดินอ่ะใส่คำว่าโลกด้วยนะครับเพราะว่าคำว่าพื้นแผ่นดินตรงนี้ ภาษาฮีบรูใช้ว่า Haaretz นะครับแปลว่าทั้งโลกไม่ใช่กระจายไปบางที่ พวกเขาก็เลิกสร้างเมืองนั้นเห็นไหมครับเลิกเลยเลิกโอ้ยไม่ทำแล้วไม่ทำต่อแล้ว นะครับมันมันมันก็จบลงแค่นั้นจริงๆ แล้วนักโบราณคดีหลายท่านเนี่ยที่ผมเคยดู ที่มาของหอบาเบลเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปเจาะดูปรากฏว่าพื้นดินลงไปเนี่ย มีการก่อสร้างขึ้นจริงๆแถบเมืองชินาเนี่ยแต่มันดูเหมือนสร้างไม่เสร็จ ซึ่งก็ตรงกับพระคัมภีร์ข้อนี้เลย นะครับเพราะว่าถ้าสร้างเสร็จมันจะสูง มันจะสูงมาก นะเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็เจอนักโบราณคดีก็เจอนะครับก็เป็นจริงตามนี้ว่าเมืองนั้นสร้างไม่เสร็จจริงๆพระเจ้ากระจายคนออกไป อยู่ในที่ต่างๆและทำให้เขาไม่สามารถสื่อสารกันได้อีกนะครับข้อแปดบอกว่าพระเจ้าทำให้เขากระจัดกระจาย คำนี้สำคัญมากคำนี้ น่าสนใจมากครับ มาดูกันต่อนะเดี๋ยวผมจะเจาะลึกข้างหลังตอนท้ายเหตุฉะนั้นจึงเรียกชื่อเมืองนั้นว่าบาเบล นะครับ ว่าที่นั่นเป็นที่ที่พระเยโฮวาทรงกระทำให้ภาษาของทั่วโลกวุ่นวาย และณจากที่นั่นพระเยโฮวาได้ทรงทำให้พวกเขากระจัดกระจายออกไปทั่วแผ่นดินโลกนะครับ ในมุมมองของผมเนี่ยการการอ่านพระคัมภีร์ต้องตั้งคำถามและนำไปสู่คำตอบแล้วเมื่อเจอคำตอบแล้วก็เจาะลึกลงไปในคำตอบแล้วเมื่อได้คำตอบที่ลึกแล้วก็เจาะลงไปตีแผ่ลงไปทีละชั้นทีละ layer จนกระทั่งพบความจริงที่มันอยู่ก้นบึ้งที่สุดนี่คือการ เจาะลึกพระคำของพระเจ้าที่ดีที่สุดเพราะเราจะเห็นทุกมุมมองที่พระเจ้าหมายถึง พวกเขาถูกกระจายไปอย่างไรครับนี่คือสิ่งที่น่าคิด คำตอบครับง่ายมากพระเจ้ากระจายพวกเขาทั้งหลาย พาพวกเขาไปปล่อยไว้ในที่ต่างๆทั่วโลก ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ครับฟังดูแล้วมึนไหม <laughs> ดูแล้วมึนมากนะเป็นประตูมิติ พระเจ้าพาเขา นำเขาไปปล่อยในที่ต่างๆทั่วโลกจริงๆครับมีหลักฐาน หลักฐานทางด้านภาษาศาสตร์และหลักฐานทางด้านโบราณคดีทุกอย่าง โอเคเห็นไหมพระเจ้ากระจายเขาไปคำว่ากระจายเนี่ยถ้าจะทำให้เห็นภาพมากขึ้นมันคือสิ่งนี้พี่น้องเคยดูโดเรมอนไหมครับ เปิดประตูมิติแล้วก็ไปที่ต่างๆที่ต้องการได้ ในมุมมองของพระเจ้าเนี่ยการทำสิ่งนี้ถือว่าพระเจ้าไม่มีข้อจำกัดใดๆการที่พระเจ้าทำให้เขากระจัดกระจายไป รากศัพท์ถูกซ่อนไว้แล้ว นะครับภาษาฮีบรูชัดเจนมากนะครับเดี๋ยวเราไปเจาะดู มากยิ่งขึ้น การที่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้ากระจายพวกเขาออกไปเป็นการเปิดประตูให้เขา teleport warp ไปอยู่ในที่ต่างๆพาเขาไปปล่อยในที่ต่างๆครับนี่คือรากศัพท์เดิม นี่คือรากศัพท์เดิมของภาษาฮีบรูเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า เฮ้ยทำไมออสเตรเลียเนี่ยทำไม เอ่อนิวซีแลนด์เนี่ยถึงมีชนเผ่าอย่างอบอริจิน ดูหน้าตาเขาโบราณมากชนเผ่าแบบเมารีอย่างเงี้ย นะครับทำไมอเมริกาเนี่ยจึงมีชนเผ่าแบบชาวอินคาอินเดียนแดงอย่างเงี้ย เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ เขาไม่สามเขายังไม่มีวิทยาการที่สามารถสร้างเรือนั่งเรือไป จากจากดินแดนชินาเนี่ยนั่งเรือไปถึงอเมริกา พี่น้องนึกภาพออกไหมครับมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นพระเจ้าเป็นคนเปิดประตูพาเขาวาร์ปไปส่งในที่ต่างๆทั่วแผ่นดินโลกเลยนี่คือหลักฐานมาดูด้วยกันนะครับ ทำไมฮะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นทำไมพระเจ้าถึงเอาคนไปวางไว้ในที่ต่างๆทั่วโลก นะครับเงาหงอยกันเลยทีเดียวนะ พูดภาษาก็ไม่รู้เรื่องด้วยนะครับคิดว่าน่าจะไม่เอาไปเอาไปปล่อยคนเดียวโดดๆน่าจะเอาไปปล่อยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นมีการ เกิดขึ้นหลายกลุ่มชนนะผมเอา ภาพนี้ให้พี่น้องเห็นว่ามีกลุ่มชนที่อยู่ในที่ต่างๆถามว่าเป็นไปได้ยังไง ลองคิดดูครับอ่ะดูภาพดูเมาส์ตามผมนะ นี่คือพื้นที่ชินาครับ แต่ปรากฏว่าเวลาผ่านไป คนมาเจอทีหลังว่ามีคนเผ่าดินอินเดียนแดงด้วย มีชนเผ่าอินคาด้วย อยู่ในอเมริกาใต้อยู่ในอเมริกากลางอยู่ใน อเมริกานะ มี คนสร้างอะไรฮะนครวัด ถูกไหมครับนครวัดเนี่ยรูปแบบคล้ายๆซิกุรัตเลย นะครับมีคนอยู่ที่ไหนฮะ อินเอ่ออินโดนีเซียเอ่ยคนมาลายูเอ่ยนี่มีอะไรอีก คนที่อยู่ในออสเตรเลียเป็นคนท้องถิ่นเลยโบราณมากนั่นก็คือชนเผ่าอบอริจิน และไกลกว่านี้อีกคือเมารีชนเผ่าเมารีที่อยู่ในนิวซีแลนด์ ถามว่าเขาไปได้ยังไงอ่ะเขานั่งเรือไปเหรอ ถูกไหมครับมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติ เพราะฉะนั้นการที่พระเจ้าบอกในภาษาฮิบรู ทำให้เราเห็นเลยว่าพระเจ้ากระจายไปอยู่ในที่ต่างๆและมันมีแนวคิด ที่จะสร้างเมืองที่จะสร้างซิกุรัตที่จะสร้างเมืองสูงที่จะสร้างหอคอยแนวคิดนี้กระจายอยู่ทั่วโลก เหมือนกับว่าเอ้ย พอหอบาเบลสร้างไม่สำเร็จภาษาวุ่นหมดแล้วพระเจ้าก็เปิดประตูพาคนไปไว้ในที่ต่างๆเปิดประตูมิติ แล้วคนก็ยังจำได้ว่าฉันจะต้องสร้างซิกุรัตฉันจะต้องสร้าง หอคอยสูงๆฉันจะต้องสร้างที่อะไรแบบนี้แล้วปรากฏว่ามีจริงๆหลักฐานชัดเจนมาก มาดูกันต่อนะครับ เห็นไหมฮะเม็กซิโกครับ อียิปต์ครับในที่ต่างๆครับมีแนวคิดของการสร้างเมืองสร้างหอคอยเต็มไปหมดเลยและแต่ละที่อยู่คนละทวีปกัน คำถามคือมันเป็นไปได้ยังไง แนวคิดของการสร้างเมืองสร้างหอคอยสูงๆมันแพร่ไปอยู่ทุกที่ทั่วโลกเลย นั่นหมายความว่าเป็นไปได้หรือไม่ผมตั้งคำถามให้พี่น้องคิดเป็นไปได้หรือไม่ว่าการสร้างซิกุรัตหรือการสร้างหอบาเบลไม่สำเร็จนั้นคนเหล่านี้ก็ยังมีความคิดที่จะสร้างหอคอยสูงอยู่ดีถึงแม้ว่าพระเจ้าพาเขาไปวางในที่ต่างๆเขาก็ยังอยากจะสร้างอยู่ดีเมื่อเขา มีลูกหลานมากขึ้นเนี่ยการจะทำการจะสร้างอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้ เป็นไปได้หรือไม่ ตั้งคำถามให้พี่น้องเห็นมีหลักฐานหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เราเห็นว่ามันมีความเชื่อมโยงกันทั่วโลกเลย ครับโอเคเม็กซิโกชนเผ่าแอสเท็กนะครับ ก็สร้าง ศิลปะที่มีความใกล้เคียงกันไม่รู้เขาคือใครนะครับในรูปเนี่ยในรูปหินแกะสลักไม่รู้เขาคือใคร เม็กซิโก อยู่ทวีปอเมริกากลาง เมารีครับอยู่นิวซีแลนด์คนละซีกโลกกันเลยทำไมมันเหมือนกันน่ะ นะครับ ออเมก เม็กซิโกนะครับก็อยู่ห่างกันนะ Ancient Egypt หรืออียิปต์โบราณก็มีคล้ายกันหมดเลยถามว่ามันมาจากไหนอ่ะถ้ามันไม่ได้มีจุดเริ่มต้นเดียวกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่มาดูกันต่อพื้นที่วงกลมสีแดงเนี่ย มีการสร้างศิลปะรูปร่างเหมือนอะไรก็ไม่รู้อะเนี่ยเหมือน เหมือนกิ้งกาหรือเหมือนอะไรครึ่งคนครึ่งกิ้งกาครึ่งคนครึ่งนกอะอะไรก็ไม่รู้สักอย่างนึงเรียกไม่ถูก นะครับประเทศเอกวาดอร์เนี่ยพบศิลปะแบบเนี้ย ซึ่งอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ ในขณะที่ได้ค้นพบในแถบเมโสโปเตเมียเหมือนกัน เป็นภาพศิลปะแบบเดียวกันเลย ถามว่าเขาไปเอามาจากไหนอ่ะ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีสิ่งบางสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นและผมลิงก์เหตุการณ์นี้ได้เลยว่าเริ่มต้น อารยธรรมถูกกระจายไปในที่ต่างๆคนถูกเปิดประตูไปวางในที่ต่างๆพระเจ้าเป็นคนกระจายเขา ถูกต้องไหมครับ และแนวคิดเดิมๆยังอยู่ และเขาก็สร้างศิลปะ ขึ้นมาอีก นะครับโอเคมาดูการสร้างเมืองด้วยหินตุรกีก็มีเห็นไหมครับเอาหินมาแนบทับกัน วางเป็นชั้นๆรัสเซียก็มี ญี่ปุ่นก็มีบอสเนียยุโรปก็มี อิสราเอลก็มี ปาเลสไตน์ก็มีอาร์เบเนียก็มีกรีซก็มีเห็นไหมครับดูมันเหมือนสร้างยากมากเลยเปรูเนี่ยอัศจรรย์พันลึกกว่าเพื่อนเลยมันเป็นหินที่ใหญ่มากแล้วก็มีรอยต่อแบบมันต่อกันสนิทอ่ะสนิทจนประหลาดใจมากเลยครับ โอเคนะนี่คือสิ่งที่เป็นหลักฐานที่ทำให้พี่น้องเห็นว่าเป็นไปได้หรือไม่นี่คือการ ถูกกระจายไปถึง ที่ต่างๆนะครับเห็นไหมอเมริกาก็มีรูปแบบของซิกกุรัตรูปแบบของพีระมิดที่สูงขึ้นไปแอฟริกาก็มี เอเชียอย่างแถบประเทศจีนก็มี โอ้มีหลายสิ่งหลายอย่างมากมายจริงๆนะครับ แล้วก็มีรูปร่างของเทพเจ้าเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกันเลย มีประตูสามบานเหมือนกันเลยโอเคนี่มีความเชื่อมโยงกันอินโดนีเซียก็มีบาหลี นะครับเม็กซิโกอียิปต์ มันคนละที่กันเลยในโลกแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงคำถาม นี่คือความปรารถนาลึกๆของมนุษย์ใช่หรือไม่ที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ของตัวเองแต่โดนพระเจ้าสกัดซะก่อน โอเคมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดูคล้ายๆกันนะเรื่องของการสิ่งปลูกสร้างที่มีลักษณะใกล้เคียงกันหมดนะครับ ดูคล้ายๆประตูอะไรสักอย่างหนึ่งเห็นไหมฮะเมื่อกี้คำว่าบาบิลิมแปลว่า ประตูของเทพเจ้านะครับพยายามจะเปิดมันใช่หรือไม่ ก็ ดูกันต่อนะครับและมีหลักฐานทางด้านภาษาศาสตร์ที่ทำให้พี่น้องเห็นได้ชัดเจนเลยว่า มันไม่ใช่การอพยพย้ายถิ่นอาพาคนเดินไปนะเอาย้ายไปอยู่อีกที่นึงดีกว่าเราพูดกับคนไม่รู้เรื่องเลยมันไม่ใช่เป็นการอพยพย้ายถิ่น ขี่ม้าขี่อูฐกันไปไม่ใช่แบบนั้นครับ ภาษาฮีบรูเป็นภาษาที่มีเอกลักษณ์มาก คำนี้ครับ คำว่ายาเฟต นะครับซึ่งไม่คนละคำกับลูกของโนอาห์ชื่อยาเฟตไม่ใช่นะคำว่ายาเฟตตรงนี้ใช้คำว่าทำให้กระจายไปทำให้แตกกระเจิงไป ฟาดเป็นชิ้นๆตามตัวอักษรเป็นรูปร่างของโดยเฉพาะของการกระจายนะครับแยกเป็นชิ้นๆโยน เห็นไหมครับมีคำว่า abroad หรือต่างประเทศ แยกย้ายตัวเองเห็นไหมครับขับออกไปถูกขับอ่ะกระจายไปในต่างประเทศเห็นไหมครับพูดง่ายๆพระเจ้ากระจายคนเนี่ยไปอยู่อีกที่หนึ่งเลยไม่ใช่กระจายแบบโอ้ไปอยู่ต่างประเทศนะลูกไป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 อย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการเป็นการแบบไล่ไปแต่เป็นการเปิดประตูไปอยู่อีกที่หนึ่งกระจายกระจายไปต่างประเทศเลยครับไปอยู่อีกโยชน์หนึ่งเลยไม่ต้องเจอกันเห็นภาพไหมครับคำว่ายาเฟต ชัดเจนมากว่าพระเจ้าเป็นคนทำให้คนกระจายไปทั่วโลกอยู่ในที่ต่างๆภาษามันฟ้องครับถ้าเราจะบอกว่าโอ้เขากระจายเดินกันไปเองไม่จริงครับภาษามันฟ้องอยู่แล้วว่าเป็นการที่พระเจ้าทำให้เขาไปอยู่ในที่ต่างๆมาดูคำว่าเดินเดินทางย้ายที่ย้ายถิ่นเดินทางไปนะมาจากคำว่ายาลัก ซึ่งต่างกับคำว่ายาเฟต คำนี้มนุษย์เดินไปเองครับ มาดูนะหมายถึงคำว่ายาลักถ้าอพยพย้ายถิ่น exile นะครับเนี่ยใช้คำนี้ครับเดิน นะเป็นเหตุนะติดตัวนะครับลากศัพท์เดิมมาถึงออกไป ทน นำแบกเห็นไหมฮะ พี่น้องครับผมเชื่อว่าการที่พระเจ้าเปิดประตูมิติของคนกระจายคนไปอยู่ในที่ต่างๆเนี่ยไม่ได้เป็นการแบกไปเขาไม่ได้แบกกระเป๋าเป้ไปด้วยครับ นะมาออกไปไหลออกไปนะครับติดตามกันไปยกขโยงกันไปอ่ะพูดง่ายๆรับไปเติบโต นำออกมาหรือนำหรือจากไปก็ได้นะครับผิดหวังเดินขบวนเห็นไหมครับเนี่ยคำว่ายาลัก รุ่งเรืองติดตามวิ่งนะทำให้วิ่งกระจายเดินทางเดินไปนะหายไปเดิน นะครับนี่คือคำว่ายาลักซึ่งคำว่ายาลัก กับคำว่ายาเฟตไม่เหมือนกัน คำว่ายาเฟตถูกใช้ในปฐมกาลบทที่สิบเอ็ด ตอนที่พระเยโฮวาห์พระเจ้าบอกว่าทำให้พวกเขากระจายไปคำว่ากระจายนี่แหละครับคือการเปิดประตูมิติพาเข้าไปส่งในที่ต่างๆอ่า อ่าคนนี้ไปอยู่เมารีดีกว่า <laughs> ไปเป็นเป็นเผ่าเมารีเป็นบรรพบุรุษของคนเมารีไปอยู่นิวซีแลนด์ไปเลยอ่าไปอยู่อะไรไปอยู่ออสเตรเลียอ่าต่อมาถูกเรียกว่าชนเผ่าอะบอริจินอ่าไปอยู่ตรงไหนดีอ่าไปอยู่อเมริกาใต้ อ่าไปชนเผ่าอินคาชนเผ่าแอสเท็กอ่าไปอยู่เม็กซิโกอ่าไปกระจายไปทั่วเลยครับ เพราะฉะนั้น แนวคิดต่างๆก็กระจายไปด้วยเขาก็เลยสร้างซิกุรัตขึ้นเพื่อ ตอบสนอง สิ่งที่อยู่ในปฐมกาลบทที่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวดูย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับ ปฐมกาลบทสิบเอ็ดข้อเก้าพี่น้องเห็นเห็นไหมฮะพอพูดถึงเรื่องของบาเบลหอที่วุ่นวายพระเจ้าทำให้กระจายไปทั่วโลกเนี่ยพี่น้องเห็นภาพไหมครับ นายวันวัน รู้ไหมครับว่าปฏิปักษ์พระคริสต์รู้ไหมครับว่าเอ่อฟรีเมซันหรือว่าลัทธิบูชาซาตานเนี่ยเขารู้และเขาเข้าใจว่าจะสร้างโลกใหม่จะทำให้โลกเนี่ยอยู่ภายใต้คนคนเดียวต้องทำตามแนวคิด แบบบาเบลแต่ไม่ใช่แบบไม่ไม่ใช่บาเบลที่แตกกระเจิงแต่ทำโลกนี้ให้เหมือนบาเบลที่สามารถรวมกันเป็นหนึ่งเข้าใจไหมครับอยู่ต่างที่อยู่ต่างถิ่น ถ้าพี่น้องจำกันได้ดีในคำพยากรณ์ของดาเนียลในอาณาจักรสุดท้ายอาณาจักรเท้า พระเจ้าเรียกอาณาจักรเท้าอะไรครับเหล็กปนดินถูกไหมครับ เหล็กปนดิน ดินตรงนี้อาจจะหมายถึงมนุษย์ก็ได้อาจจะหมายถึงเหล็กเนี่ยอาจจะหมายถึงวิทยาการหรือเทคโนโลยีก็ได้นะครับหรือหมายถึงอาณาจักรเหล็กที่หมายถึงอาณาจักรโรมันกับอาณาจักร ต่างๆประเทศต่างๆเคลเนี่ยหมายถึงประเทศต่างๆทั่วโลกที่รวมกันอยู่หลวมๆเหล็กไม่สามารถรวมตัวกับดินได้อย่างไรมันก็จะเกาะกันอยู่หลวมๆแล้วแนวคิดในอาณาจักรสุดท้ายอาณาจักรที่ยึดเกาะกันแบบหลวมๆเนี่ย ในที่สุดจะมี คนคนหนึ่งออกมาและเขาก็อาศัยแนวคิดของหอบาเบลมาทำให้ ทั้งโลกนี้อยู่ภายใต้ระบบของบาเบลบาบิโลน และมี ปฐมกาลบทที่ สิบเอ็ดข้อเก้า นายวันวันอีกต่างหาก จำเหตุการณ์ในวันวันที่ตึก World Trade Center ถล่มได้ไหมครับ นั่นแหละคือภาพของการถล่มหอบาเบล แล้วกระจายแนวคิดของ New World Order ออกไปทั้งโลก ทั้งโลกเลยแล้วตั้งแต่เหตุการณ์นายวันวันเนี่ย การกระชับพื้นที่การรวบรวมอำนาจการ ตั้งกฎเกณฑ์ประหลาดๆมาในเรื่องของการเดินทางข้ามประเทศเดินทางไปที่ต่างๆเนี่ยมีการตรวจกระเป๋ามีการสแกนมีการอะไรเงี้ยนี่คือการตะล่อม ขั้นแรกเริ่มต้นจากเหตุการณ์ในวันวันเมื่อหอบาเบลพังพินาศสร้างไม่สำเร็จปฏิปักษ์พระคริสต์มันเล่นบทเดิมครับ มันก็สามารถที่จะสร้างเหตุการณ์ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้แนวคิดของบาบิโลนกระจายไปอยู่ในที่ต่างๆแต่สามารถรวมกันเป็นหนึ่ง แบบหลวมๆตามนิยามของอาณาจักรเหล็กปนดินอาณาจักรสุดท้ายอาณาจักรของปฏิปักษ์พระคริสต์ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองในปฐมกาลถ้าจะมองให้ลึก ต้องเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันบวกกับการเปิดเผยสำแดงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเราเห็นสิ่งนี้ ผมเห็นสิ่งนี้ ชัดเจนไหมครับชัดเจนมากพระคัมภีร์แปลตัวพระคัมภีร์เองนะครับไม่มีใครแทรกแซงความจริงของพระเจ้าได้เด็ดขาด พระเจ้าเป็นคนส่งคนไปอยู่ในที่ต่างๆทั่วโลกชัดเจน นะครับตามภาษาฮิบรู ยาเฟตกระจายไปอยู่ต่างประเทศ โอเคชัดเจนไหมฮะออสเตรเลีย จะไปได้ยังไงแล้วดูตรงนี้ฮะชินากับออสเตรเลียไกลกันมากไหมครับ โอ้โหไกลกันมากนะครับอเมริกาใต้นะครับทุกอย่างพระเจ้าจัดไว้แล้วเรียบร้อย